สิ่งที่ทำให้ออนไลน์มือใหม่ไม่ไปต่อและล้มเลิกไปโดยปริยาย นั่นก็คือ เขาไม่มีใจรักที่จะทำแบบจริงๆครับ บางคนเข้ามาทำแค่อยากลองครับ เพราะเห็นคนนู้นทำแล้วรวย เห็นคนนี้ทำแล้วชีวิตเขาดีขึ้น พอไม่มีใจรักที่จะทำแบบจริงๆ พอเจอปัญหาก็เบื่อครับ พอเบื่อก็ท้อและก็ล้มเลิกไป อยากจะบอกทุกคนแบบนี้นะครับ ใครที่คิดเข้ามาขายของออนไลน์ คุณต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนครับ ว่าใจคุณรักที่จะทำแบบจริงๆไหม ถ้าคุณไม่มีใจรักที่จะทำแบบจริงๆ บอกได้เลยครับ คุณไม่มีทางประสบผลสำเร็จได้เลยในโลกออนไลน์ กดติดตามโค้ชทอมมี่ไว้แล้วจะไม่พลาดความรู้ดีๆในการทำออนไลน์แบบนี้ครับ วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย